จบครบกระบวนการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีน้องไรอันด้วยนะคะขอเสียงดังๆให้กับไรอันหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห รับกำลังใจกันหน่อยโอ้
ขอบคุณครับค่าข้าวต้มมัด
ย พอจะมีเหลือสัก100-200บ้างไหมคะเนี่ย
ไม่เหลือเลยครับ
ไม่เหลือเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปได้เดี๋ยวให้ทักทายก่อนละกัน ทักทายอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งนะคะทั้งชั้น
ครับผม
1 ชั้น 2 ชั้น 3 ที่แอบดูกันอยู่ตรงนี้สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
สบายดีนะคะเดี๋ยวให้น้องไรอันทักทายแฟนคลับสักนิดนึงค่ะ
ครับผม สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ทุกชั้นเลยนะฮะไรอัลกาจบัณฑิตนะครับ วันนี้มาเสิร์ฟความสุขให้ทุกท่านในวันนี้นะครับ พูดทางการเหลือเกิน
<laughs> น่ารักอ่ะ เป็นไงคะ เจอกันบ่อยแล้วเนาะนะ
เพิ่งเจอกันครั้งแรก
เพิ่งเจอกันครั้งแรก
ครับ
นะคะ วันนี้ของวันนี้
คนแรกคนแรก
ของวันนี้เนาะ เดี๋ยววันอื่นเราตามไปอีก ของเดือนนี้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
โกต้าเจอเดือนละกี่วันคะแม่ <laughs> นี่เนี่ยตัวจริงนี่มาจากที่
ไปทุกงาน ใช่เขาจะถือโทรโข่งด้วยคนนี้
<laughs> จำได้ นะ เดี๋ยววันนี้
ครับ
น้องไรอันมาทั้งทีก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงกิจกรรมของเราเดี๋ยววันนี้เห็นพวงมาลัยมาเยอะเลย
ครับ ครับผม
ถ่ายรูปเซลฟี่กันหน่อยดีกว่า
ได้เลยฮะ
กับแฟนๆ
ครับครับ ทางซ้ายทางขวาบีบกันเข้ามาเลยฮะ
ได้เลยค่ะ ผู้บริหารอยากถ่ายด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาต
ได้เลยครับ เชิญ
ผู้บริหารอยากเชิญผู้บริหารทางด้านบนเวทีได้เลยค่ะ
ผู้บริหารขึ้นมาข้างบนเลยฮะ ด้านบนได้เลยครับ
ปกติผู้บริหารเนี่ยไปแล้วนะ
ใช่
<laughs> น้องไรอันบอกว่าโอ้โหต้องอยู่ต่อเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนละกัน พร้อมกับคณะผู้บริหารนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต โอ้โห ต้องมีครั้งต่อๆไปค่ะ ต้องตามไป1 2 3 4 5 6 ขอบพระคุณค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นแบบถ่ายเซลฟี่กับแฟนคลับ เดี๋ยวให้น้องไรอันนั่ง ยองๆได้เลย ถนัดไหมเอ่ยนะวันนี้มาลัยเยอะเลยนะคะกำลังใจมาเพียบ นี่ FC สาวบางกะปิ โอ้โห ด้านนี้เนาะ อยู่ด้านไหน สาวบางกะปิอยู่ตรงไหนจ๊ะ โอ้โห มาไกลนะเนี่ย มารถทัวร์หรือเปล่าคะ รถตู้ รถตู้ อ่ะ ถ่ายรูปกันหน่อย FC ภาพนิ่งก่อน ภาพนิ่ง เดี๋ยวค่อยภาพเคลื่อนไหว ภาพนิ่ง นี่ อ่ะ FC แม่เมืองชลบุรีอยู่ตรงไหนจ๊ ทำถึงมากทำถึงมาก ใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวขออีกภาพขออีกภาพ ภาพนิ่งก่อนภาพนิ่ง เดี๋ยวให้น้องโบผู้จัดการถ่ายรูป ใครอยู่ด้านหลังใครเหย่งได้เลยนะคะพยายามหน่อย พยายามแล้วนะพยายามถ่ายเก็บเดี๋ยวถ่ายภาพเคลื่อนไหวด้วย น้องไรอันยิ้มค้างได้เลยอ่ะภาพเคลื่อนไหวเฮดังๆหน่อยเร็ว ค้างไว้อีกเอาใหม่เอาใหม่1 2 3เนี่ยพอจบตรงนี้ไปกลับไปหาหมอนวดแน่นอน เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้ถ่ายเซลฟี่โอ้ระวังระวังระวัง ไม่ได้ห่วงอะไรมากไปกว่าพวงมาลัยที่อยู่ด้านหน้า <laughs> ตรงนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องไรอันลงมาพักก่อนนะคะ สับหน้าสับตาสักครู่ ช่วงนี้แม่แม่ มีเหลือไหมคะ <laughs> ไม่เหลือ นะ